อานิสงส์ของการดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณ การที่เราทุกคนเกิดมามีพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเราขึ้นมา ถือว่าท่านทั้งสองเป็นผู้มีพระคุณที่สุดในชีวิต และเมื่อเราเติบโตขึ้นมา ท่านก็คอยดูแลสั่งสอนเราให้เป็นคนดีในสังคม สิ่งที่ผู้เป็นลูกจะต้องพึงกระทำเมื่อเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ นั่นคือ การตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่และผู้ที่เลี้ยงดูเรามา รวมถึงสำหรับบางคนที่เป็นผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องคนอื่นๆ ดูแลแทนพ่อแม่ ซึ่งการตอบแทนบุญคุณของท่านนั้น สามารถเลือกทำได้ แตกต่างกันออกไป บางคนพอจะมีกำลังทรัพย์ ก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดี สร้างบ้านใหม่ พาไปเที่ยวพักผ่อน ซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้แต่สำหรับบางคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์มากพอ แค่ดูแลปรนนิบัติท่าน ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์กุศลผลบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายวิธีที่ผู้เป็นลูกจะสามารถตอบแทนให้กับพ่อแม่ได้ เช่น วิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ 1. เลี้ยงดูท่านยามชราเอาใจใส่การกินอยู่หลับนอนของท่าน ไม่ให้เดือดร้อน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านแก่ เช้าวันใหม่ของท่านแก่ไปอีกวันแล้ว เรารู้ว่าท่านแก่ทุกวันก็แล้วกัน จะได้ตอบแทนได้ทุกวัน ไม่ต้องดูอายุ 2. ช่วยเหลือกิจการงานของท่าน ช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อให้ท่านมีโอกาสพักผ่อนเพราะท่านเหนื่อยมามากแล้ว หรือเปิดโอกาสให้ท่านได้เข้าวัดฟังธรรมะ 3. ไม่ทำตัวให้เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงวงตระกูลของท่าน รักษาวงตระกูลที่ท่านให้มา ดำรงอยู่ให้นานๆ คือ ทำความดีนั่นเอง 4. ประพฤติตนดีควรแก่การรับมรดก ไม่ใช่อยู่เพื่อหวังมรดก ไม่เกะกะเหลวไหล ไม่สุรุ่ยสุร่ายผลาญทรัพย์สมบัติที่ท่านมอบให้ 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่างสม่ำเสมอ แม้ท่านจะเกิดในภูมิที่สูงกว่า หรือไม่สามารถรับกุศลได้ การระลึกและแผ่เมตตาจิตให้แก่พ่อแม่ เป็นมงคลอันประเสริฐ อานิสงส์ของการดูแลพ่อแม่และผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเรามา อานิสงส์ของการเลี้ยงดูพ่อแม่และผู้มีพระคุณมี 13 ประการดังนี้ 1. ทำให้มีความอดทน 2. ทำให้เป็นคนมีสติรอบคอบ 3. ทำให้เป็นคนมีเหตุผล 4. ทำให้พ้นทุกข์ได้ 5. ทำให้พ้นภัยได้ 6. ทำให้ได้ลาภโดยง่าย 7. ทำให้แคล้วคลาดภัยในยามคับขัน 8. ทำให้เทวดาลงมาพิทักษ์รักษาผู้ที่ทำ 9. ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ 10. ทำให้เจริญก้าวหน้า 11. ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกที่ดี 12. ทำให้มีความสุข 13. ทำให้เป็นตัวอย่างอันดีแก่อนุชนรุ่นหลัง ใครที่รู้ตัวว่ายังทำหน้าที่ของลูกไม่ดีพอ เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ยังไม่สาย กลับไปบ้านไปดูแลพ่อแม่ เอาใจใส่ท่านให้มากๆ เหมือนกับท่านดูแลเรา รับรองว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นอีกเยอะ เพราะสิ่งที่ท่านได้รับกลับมาคือรอยยิ้ม และความสุขทางจิตใจ ที่หาจากไหนก็ไม่ได้อย่างแน่นอน พระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าบุตรจะพึงวางบิดาและมารดาไว้บนบ่าสองข้างของตน ประคับประคองท่านให้อยู่บนบ่านั้น ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ท่าน ถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่านั้นเสร็จ แม้บุตรจะมีอายุถึง100 ปี และปฏิบัติท่านเช่นนั้นตลอดชีวิต ก็ยังนับว่า ตอบแทนบุญคุณของท่านยังไม่หมด พระพุทธองค์ตรัสเพื่ออะไร เพื่อจะได้ให้รู้ว่าสิ่งที่เราควรกระทำก่อนจะไปแสวงหานอกบ้านนั้นอยู่ใกล้เราเหลือเกิน แต่เราไม่เคยมองดูคุณค่าอันนี้เลย ทำให้แก่พ่อแม่ พ่อแม่มีวิบากดีที่ได้ลูกดี แต่คนที่ทำมีมงคลชีวิต วิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ให้หมด มี5ประการคือ 1. เมื่อท่านยังไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็พยายามชักนำให้ท่านตั้งอยู่ในศรัทธาให้ได้ 2. ถ้าท่านยังไม่ถึงพร้อมด้วยการให้ทาน ก็พยายามชักนำท่านให้บริจาคทานให้ได้ เริ่มต้นด้วยเราทำแล้วให้ท่านจบ 3. ถ้าท่านยังไม่มีศีลรักษา ก็พยายามชักนำให้ท่านรักษาศีลให้ได้ 4. ถ้าท่านยังไม่ทำสมาธิยังไม่มีความสงบ ก็พยายามชักนำท่าน หาความสงบให้ได้ 5. พยายามส่งเสริมท่านเดินทางสู่มรรคผลนิพพาน อย่าขวางท่าน เมื่อท่านถึงมรรคผลนิพพาน ตอบแทนหมดไหม ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ ที่พ่อแม่กำลังทำเพื่อสร้างสู่ทางมรรคผลนิพพาน อย่าขวางท่าน 10 วิธีใช้หนี้พ่อแม่ทำแล้วชีวิตเจริญ โดยหลวงพ่อจรัญ 10 วิธีที่พึงปฏิบัติ พ่อแม่คือผู้ให้ชีวิตกับเรา แต่เล็กจนโตท่านต้องคอยพร่ำสอนให้ทำความดี ส่งเสียให้เรียนหนังสือ เลี้ยงดูแลเอาใจใส่เราในทุกๆเรื่อง โดยเราโตขึ้นหน้าที่ของลูกทุกคนก็คือ กตัญญูกตเวที คอยดูแลเลี้ยงดูท่านเมื่อยามแก่เฒ่า ทำให้ท่านมีความสุข เพราะพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พระพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบิดาและมารดา แล้วชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆ จึงขอนำเรื่องราวสาระธรรมดีๆ ที่หลวงพ่อจรัญได้เขียนไว้สอนใจ ฝากถึงลูกๆทุกคนกับ 10 วิธีใช้หนี้พ่อแม่ มีดังนี้ 1. จงสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือด น้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียน ยืดเยื้อกันต่อไปอีก 2. ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน และอุทิศส่วนกุศลไป การทำเช่นนี้ถือว่าได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ 3. ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาแม่ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ 4. ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ๊ง ท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือ ถอนคำพูด ไปขอขมาลาโทษเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองสำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ 5. บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาตสอนลูกหลาน อย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลัง ดำน้ำไม่โผล่ 6. คนที่มีบุญวาสนา จะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อกับแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจันไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว ให้ชีวิต ให้อะไรอื่นๆอีกหลายอย่าง เรียนสำเร็จแล้วยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรองทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่ เหลือจะนับประมาณ นั่นคือ หนี้บุญคุณของบิดามารดา 7. ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้า เข้าโฮเทล 8. ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเรา อย่างหลวงพ่อจรัญ ปู่ตั้งให้ หมอดูบอกเป็นชื่อกาลากินี แต่ทำไมเจริญรุ่งเรือง ขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า ทำดีได้ดี 9. ของดีของปู่ย่าตายาย อย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะ หนีได้แน่นอนโยมมี กรรมฐานมีทรัพย์ มีชื่อเสียง ความรักบูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง ความรักของพ่อแม่ได้ เงินจะไหลนองทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อน อย่าไปทำลายเสีย ถึงจะเป็นถ้วยพ่อแม่ให้มา ก็เอาไว้เป็นที่ระลึกก็ยังดี อย่าเอาไปทิ้งขว้าง 10. ถ้าต้องเจริญก้าวหน้า ขอฝากไว้ด้วย คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลง ดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลลงไปตามที่ต่ำ นี่บอกสอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกหลานเสียก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่างเรียนจบครู สวดมนต์เข้าเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทก็ได้ เดี๋ยวมีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่ง ไม่เคยเรียกเลย อาตมาให้นั่งกรรมฐาน พอ7 วันผ่านไป พวกมาตามให้เข้าไปทำงานแล้ว อานิสงส์ผลบุญนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิต หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวัน